เขาใช้กำลังบังคับน้องหรือเปล่า
ไม่มีการบังคับค่ะพี่สอง เรื่องระหว่างคุณภูมิกับน้องเล็ก เกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างสวยงามค่ะพี่สอง ความรักที่แท้จริงนี่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ความรักแท้จริงอะไรน้องเล็ก แบบเนี้ย มันไม่ใช่ความรัก
ใช่สิคะ พี่สองยังไม่เจอคนที่พี่รักสุดหัวใจอ่ะ พี่ไม่มีทางเข้าใจหรอก
น้องเล็กนั่นแหละที่ไม่เข้าใจ คิดดูให้ดีนะ ถ้าคุณภูมิเขารักน้องเล็กจริง เขาจะไม่แต่งงานกับพี่หนึ่งเด็ดขาด
ก็พี่ภูมิเขาอยากแต่งงานซะที่ไหนล่ะคะ พี่หนึ่งบังคับให้เขาแต่ง
เล็ก ไม่มีใครบังคับให้เขาแต่งงานได้หรอกนะถ้าเขาไม่อยากแต่ง เขาไม่ใช่เด็กอมมือนะ เขาไม่ได้โง่
ก็พี่หนึ่งไปอาละวาดกลางปาร์ตี้ ประกาศจะแต่งงานกับพี่ภูมิออกหน้าสื่อซะขนาดนั้นน่ะ สุภาพบุรุษแสนดีอย่างพี่ภูมิเขาก็ไม่อยากให้พี่หนึ่งต้องมาขายขี้หน้า ไม่อยากให้วรรณจักรกรุ๊ปต้องมาเสียชื่อเสียงเสียราคา ธุรกิจพังพินาศเพราะตัวเขา เขาก็เลยจำเป็นจะต้องแต่งค่ะพี่สอง
ที่เราหลงเขาถึงขนาดนี้เหรอ แก้ตัวออกรับแทนเชื่อเขาทุกอย่างเลยอะ
น้องเล็กไม่ได้หลงค่ะ น้องเล็กรักพี่ภูมิค่ะ รักมาก แค่คิดว่าต้องอยู่โดยไม่มีพี่ภูมิอะ น้องเล็กก็ใจจะขาดแล้วค่ะ พี่สอง น้องเล็กขอร้องนะคะ น้องเล็กขอร้อง พี่สองอย่าทำอะไรพี่ภูมิเลยนะคะ พี่สองอย่าบอกพี่หนึ่งนะคะ ถ้าพี่หนึ่งมาพรากพี่ภูมิไปจากน้องเล็กอะ น้องเล็กต้องตายแน่ๆเลยค่ะ ถ้าน้องเล็กต้องอยู่โดยไม่มีพี่ภูมิอะ
เราจะอยู่กันยังไง อยู่กันแบบไหนฮะ หลบๆซ่อนๆอยู่กินกันแบบนี้เหรอ วันหนึ่งพี่หนึ่งก็ต้องจับได้ว่าถูกนอกใจแล้วคนอย่างพี่หนึ่งไม่มีวันยอมถูกให้ใครหลอกหรอก ไม่ยอมโดนแย่งผัวตัวเองหรอกน้องเล็กยิ่งเป็นน้องสาวตัวเองแล้วยิ่งไม่มีทางยอม
และถ้าพี่ภูมิเลือกน้องเล็ก พี่หนึ่งจะทำอะไรได้คะ?